ผมมองว่าราคาที่ลงมาล็อตหลังเนี่ยนะครับมันเกิดจาก earning ช่วง quarter 2เนี่ยมันขาดทุนปันผลนะครับในระยะยาวเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ายังโอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการโต้คลื่นในเรื่องของตัวความ smooth ในการส่งมอบเนี่ยเล็กน้อยนะครับครับผมว่าจริงๆถือแต่ว่าไม่ถัวครับ
นะครับ
ครับ
MCS Steel
ครับ
MCS Steel ถูกแนะนำในฐานะหุ้นปันผลดีนะ แต่ราคามักไม่ค่อยไปไหนไม่รู้เพราะตัวหนักหรือเปล่า คุณณทีถามว่า MCS เนี่ยผู้บริหารออกแล้ว นั่นคงน่าจะหมายถึงมิสเตอร์นายหยวนชินะครับ พื้นฐานยังดีอยู่ไหมครับ ถืออยู่ต้นทุน
ครับ
MCS ต้นทุน 14 บาทครับ พี่เทิดครับ
ครับจริงๆดร.ยังอยู่นะฮะยังไม่ไปไหนนะครับก็ยังอยู่กับตัว MCS อยู่นะครับทีนี้เนี่ยผมมองว่าราคาที่ลงมาล็อตหลังเนี่ยนะครับมันเกิดจาก earning ช่วง quarter 2เนี่ยมันขาดทุนนะครับทีนี้ถามว่าทำไมขาดทุนนะครับผมก็มีการตรวจสอบกับนักวิเคราะห์มาก็ปรากฏว่า quarter 2เนี่ยการส่งมอบเหล็กเนี่ยมันช้านะครับมันช้าเนี่ยถามว่าอยู่นอกแผนไหมไม่ได้อยู่นอกแผนอะไรนะครับเพราะว่า quarter 2เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงรอยต่อที่เขาจะมีการต่อพวก S grade นะครับหมดอายุพอดีเลยนะครับเพราะนั้นเขาใช้โอกาสตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งรอบเวลาในการส่งมอบเนี่ยมันส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเป็น quarter 3 quarter 4นะครับก็ใช้เวลาในการพวกปรับปรุงโรงงานปรับปรุงระบบต่างๆเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะนั้นในช่วง quarter 2เนี่ยเวลาส่งมอบน้อยนะครับ earning ก็เลยเป็นอะไรที่ดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับทีนี้ถ้าหากว่ามองภาพถัดไปนะครับก็คิดว่าการจ่ายเงินปันผลเนี่ยนะครับเข้าใจว่าน่าจะรวบรวมสำหรับงวด 9 เดือนนะครับแล้วก็มีการจ่ายนะครับแล้วก็ไปจ่ายงวดปีเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมุมในเรื่องของตัวปันผลนะครับในระยะยาวเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ายังโอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการโต้คลื่นในเรื่องของตัวความ smooth ในการส่งมอบเนี่ยเล็กน้อยนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยที่มันมีการ delay ไปนะครับก็เราก็ไปเช็คมาปรากฏว่ามันมีงานเหล็กโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยนะครับที่จะส่งไปที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นไอ้โครงสร้างเหล็กนะครับบังเอิญว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยพอไปขุดลงไปในชั้นใต้ดินนะครับมันกลายเป็นว่าไปเจอพวก วัตถุโบราณนะครับพอเจอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็เลยต้องมีการที่ต้องมีการชะลอนะครับเรื่องงานก่อสร้างนะครับก็เลยทำให้เกิดการ
ครับ
delay ออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยประการหนึ่งนะครับแต่ผมมองว่าถ้ากลางยาวเนี่ยอันนี้ภาพยังโอเคอยู่นะครับเพียงแต่สั้นๆเนี่ยสะดุดด้วยเรื่องตรงนี้ครับ
ครับระยะกลางยาวยังโอเคอยู่นะแต่ระยะสั้นอาจจะสะดุดบ้างนะครับมีคนติดอยู่10บาท40 1ท่านแล้วก็ติดอยู่13บาทอีก1ท่านพี่เทิดแนะนำยังไงดีครับ
ครับผมว่าจริงๆถือแต่ว่าไม่ถัวครับ
ถือแต่ไม่ถัวนะครับ
ครับ
ถือแต่ไม่ถัวนะครับสำหรับ MCS Steel นะครับ หลักสูตรปิดออนไลน์เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด U-turn Money Plus ออนไลน์ 010 หลักสูตรที่ 10 นะครับ ท่านที่พลาดสดไปและพร้อมจะชมย้อนหลังเชิญได้นะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจเชิญได้เลยครับนะเป็นจังหวะที่เหมาะมากนะครับและนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร 1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสม บวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับ อันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการ เลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลย นี่โปรคู่ย้อนหลังโปร 1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001 บวก 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือ 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร 2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ 2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร 3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ 5+7 ครับลงทุนแนว VI บวก ทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ ส่วน MP Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL ไม่ต้องรอนะครับสั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ